สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเหรียญรุ่น3บล็อกตื้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยเป็นพิมพ์บล็อกตื้นนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเป็นบล็อกพิมพ์ตื้นนะครับผมรุ่น3เนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับผมอาจจะเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตัวหอหีบเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมติดขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงหอหีบเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับติดขอบลวดด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะครับอาจจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณด้านบนนะครับผมตรงพื้นกระหนกด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมด้านบนนะครับผมตรงพื้นกระหนกด้านในเนี่ยบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นขีดเฉียงขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกระหนกนะครับผมช่องด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับผมในช่องพื้นด้านในเนี่ยจะมีขีดสั้นนะครับอยู่ขีดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมในพื้นด้านในเนี่ยจะมีขีดสั้นนะครับอยู่ขีดหนึ่งนะครับผมแต่บริเวณนะครับเส้นอื่นเนี่ยก็จะเป็นขีดยาวกว่านะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะรูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวา ลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยถ้าเป็นบล็อกพิมพ์ตื้นนะครับผมก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดนะครับผมก็จะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะแต่พื้นบริเวณตรงนี้เขาจะตึงนะครับผมแต่มุมนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นรอยเหนอะมากเลยนะครับผมถ้าเป็นพิมพ์ตื้นเนี่ยนะครับที่จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็จะมีเส้นแตกอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับก็จะมีรอยตึงเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับเส้นลวดกระจายกระจายพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะลำตัวองค์พระนะครับผมเส้นลวดนะครับลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะไม่คมมากนะครับจะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหน้าเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมานะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดคิ้วตาท่านนะครับผมจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับคู่กันขนานกันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงคิ้วตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยนะครับจะมีเส้นแตกนะครับคู่ขนานกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดหนานะครับผมแต่บริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดเล็กนะครับโค้งนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะมีเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะแต่บริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งนะครับผมเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดเล็กนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงกลางด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับเป็นขีดสั้นๆนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระตรงกลางด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับเป็นขีดสั้นๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะอาจจะเป็นเส้นนูนนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตัวรอเรือเนี่ยนะครับด้านข้างเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะมีขีดนะครับผมซ้อนอยู่นะครับเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตัวรอเรือเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะจะเป็นขีดบางๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันลักษณะรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยจะตึงกว่าด้านหน้านะแล้วขอบด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบเรียบลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะ ฝั่งขวาด้านบนนะพื้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรอยเนิร์ดๆเลยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมด้านบนนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับผมใบหน้านะครับหลวงปู่ทิมนะบริเวณนะครับผมใบหน้าหลวงปู่ทิมเนี่ยบล็อกพิมพ์ตื้นเนี่ยก็จะเป็นบล็อกลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณนะครับผมลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่เส้นลวดบริเวณตรงสังกติเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมยิ่งบริเวณตรงหัวไหล่เนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเบอร์ลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นของผมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับตัวตัดนะครับตรงหูเหรียญเนี่ยมุมด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ยตัวตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะของตัวตัดนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับลักษณะตัวตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมบริเวณหูมุมฝั่งขวาบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับบริเวณตัวตัดเนี่ยนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะครับผมราคาพระเครื่องนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ